สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมิ Airport นะคะ เป็นเวลาตีห้าสี่สิบนะคะ จริงๆเราตื่นมาตั้งแต่ตีสามแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ ทำทุกอย่างเรียบร้อยรอขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบค่ะ และเรากำลังจะเดินทางไปที่อเมริกานะคะ เป็นเวลา สิบสี่ ชั่วโมง สิบแปด ชั่วโมงเลย เดินทาง สิบแปด ชั่วโมง เดี๋ยวจะให้ดูว่าบนเครื่อง สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย เราทำอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะคะทุกคน เครื่องที่เรานั่งก็คือ เอ เอ็น เอ นะคะ ของญี่ปุ่น เครื่องค่อนข้างใหญ่มากนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็คือครบครันนะ
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะ Gee Babygee กำลังจะพาทุกท่านไปที่ Estes Park โคโลราโด และแน่นอนว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะทุกคน เราขอนำเสนอบะหมี่เย็นที่อร่อยที่สุดในเครื่องบินลำนี้ ต้องยอมรับว่าเขาแซ่บจริงๆค่ะ ก่อนจะเริ่มกองทัพนะคะ ดิฉันก็กินแบบซบซาบซบซาบสุดๆแบบไม่หยุด เพราะหลังจากนี้นะคะ เราจะต้องนั่งอยู่บนเครื่องบินถึง สิบแปด ชั่วโมง แต่อย่างน้อยนะคะ เราก็ไม่ได้นั่งติดตูด เอ้ย นั่งตูดติดอย่างเดียว เรามีการไปพักเครื่องที่นาริตะด้วยค่ะ ใช้เวลาในการเดินทาง ห้า ชั่วโมง แต่มีเวลาพักในการเปลี่ยนเครื่อง สามสิบ นาทีค่ะ ขอบอกเลยว่าจังหวะนั้นคือใจเต้นตุบตับตุบตับเป็นจังหวะหมูเด้งอะหรืออะหรือว่าฉันจะได้เป็นสะใภ้เจแปน
ดู step การสับเท้าของเขาก็รู้ว่าเหลือเวลาอีก สิบห้า นาทีในการเปลี่ยนเครื่อง ไปลำนู้น ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาต่อเครื่องที่นาริตะนะคะ คืออยู่ญี่ปุ่น แล้วจริงๆมีเวลาพักก็คือหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เดินหาที่เปลี่ยน แล้วก็แบบตรวจกระเป๋าโน่นนั่นนี่นะคะ จนตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะสำหรับ boarding pass และ boarding time แต่เรายังหาไม่เจอเลยอ่ะ gate อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เกือบ เกือบได้เป็นสะใภ้ญี่ปุ่นแหละ
และแล้วความฝันการเป็นสะใภ้ญี่ปุ่นก็จบลงค่ะ เพราะฉันต้องเดินทางต่อ และต่อจากนี้นะคะ ก็จะเป็นการเข้าสู่ time zone เมกาแล้ว จุกรูโอ้โห Amazing นี่คือการเดินทางครั้งแรกของฉัน เอาละค่ะ หลังจากนี้ฉันต้องทำทุกอย่างให้ฉันรู้สึกง่วงให้ได้ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองรู้สึก jet lag นะคะ เมื่อถึงเมกา ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมฟังพอดแคสต์ก็คือสรรหามาทุกกิจกรรมค่ะ และที่ขาดไม่ได้เขาก็เสิร์ฟอาหารฉันอีกแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันกินจนท้องจะแตก เอาจริงๆ เหมือนเพิ่งกินราเมงไปเมื่อกี้ค่ะทุกคนอ่ะแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราคงคอนเซปต์กองทัพต้องเดินด้วยท้อง นั่นคือวิสัยทัศน์ของเรา หลังจากที่ดิฉันได้ขบเคี้ยวขบเคี้ยวอาหารแล้วนะคะ ก็ถึงเวลานอนของเราแล้ว เอาจริงๆก็ยังไม่ถึงค่ะ แต่รู้สึกงงเวลาก็เลยนอนมันซะเลยนะคะ แล้วก็แอบมาเข้าห้องน้ำเพื่อล้างหน้าล้างตานะคะ ตื่นมาแล้วยังไง กินต่อค่ะ สงสัยมากว่ากระเพาะเอาเวลาไหนไปย่อย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันทำสิ่งนี้ นั่งเครื่อง สิบแปด ชั่วโมง ฉันกินไปแล้ว สิบหก ชั่วโมง และนี่คือสีหน้าของหญิงสาวที่ขาดการแต่งหน้าไปแล้ว สิบแปด ชั่วโมงค่ะ
ในที่สุดนะคะหลังจากที่เราแบบนั่งเครื่องมาทั้งหมด สิบแปด ชั่วโมง ถึงแล้ววันที่เจ็ดเหมือนเดิม
ย้อนเวลา
ย้อนเวลาหน้าสดมาก ไม่ได้อาบน้ำมาหนึ่งคืน
ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านนะคะ ที่ยังไม่อาบน้ำเข้าสู่สนามบินเดนเวอร์ ที่เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุด
วิ่งหารถ ทุกคนนัดเขาสี่โมง เขาให้ไปก่อนสี่โมง ประมาณสามสิบนาทีแต่ว่า ตอนนี้มันคือสี่โมงแล้ว เฮ้ย เขาจะไปก่อนเราไหมเนี่ย ตื่นเต้น วิ่งอีกแล้ววิ่งทั้งวัน
และนี่คือรถที่จะพาเราไป Estes Park Colorado
ทุกคนเหนื่อยมาก นี่คือสภาพที่เราผ่านตมแล้วก็เอากระเป๋าตรวจกระเป๋าแล้วก็ถึงรถเรียบร้อยค่ะ เหนื่อยมาก เดี๋ยวมารีวิวทีหลังนะคะ ขอถึงที่พักก่อน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน เป็นห้องแบบนอนกับ roommate มีไทยก็คือเพื่อนจีนหนึ่งคน แล้วก็มี roommate ต่างประเทศอีกสองคนนะคะ เอ้ยทุกคนหมดแรงมากหมดสภาพมากนะคะ วันนี้หลังจากที่ลงเครื่องถึงที่เดนเวอร์นะคะ ตอนประมาณบ่ายสองแล้วก็เข้าตมคนแบบเยอะมากตมช้ามากหลังจากเข้าตมปุ๊บยังต้องไปตรวจกระเป๋าด้วยนะคะ เหมือนจีแบบหลงไป declare ว่าแบบเอ้ยมีมีแบบ Thai noodle มาด้วยเขาก็เลยแบบเออขอตรวจหน่อยได้ไหมเพราะว่ากลัวมีพวกหมูพวกไก่อะไรอย่างเงี้ยพวกถั่ว ถ้ามีพวกนั้นนะคะ มันจะทำให้แบบเหมือนแพร่ระบาดทางโรคอะไรของอเมริกาก็ไม่รู้อะทุกคน ก็เลยต้องตรวจกระเป๋านะคะ แล้วก็จริงๆจองรถไว้ด้วย จองรถไว้ตอนบ่ายสี่โมง แล้วเขาบอกว่าถ้าจองสี่โมงอะต้องไปถึงก่อน สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะทุกคน โอ้วิ่งสะบัดแล้วก็นั่งรถต่อมาอีกหนึ่งชั่วโมงนะเนี่ย แล้วก็ไปพบนายจ้าง นายจ้างก็พาไปรู้จักนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็ได้หน้าที่ได้ตำแหน่งการทำงาน เป็นไงทุกคนเอ ร้องไห้ทำไม เหนื่อยมากอ่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราตั้งสติได้แวบหนึ่งว่าควรทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็จัดลำดับความสำคัญได้เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวจีจะพามาดูห้องกันว่าห้องที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้มาทำงานที่ Estes Park นะคะ ก็คือเหมือนเป็นโรงแรมโรงแรมหนึ่งซึ่งมีหลายแผนกมาก เดี๋ยวมาดูห้องกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าวิวหน้าหอของเรานะคะ เป็นไง feel เขาใหญ่มาก แล้วก็เปิดมาเมื่อเจอห้องพัก เปิดมาปุ๊บนี่ค่ะ เป็นเตียงสองชั้นทุกคน อันนี้ก็คือยังเก็บของแบบไม่เสร็จนะคะ มันก็จะมีของวางไว้อยู่ แล้วก็มีอีกสองเตียงคือจีนอนกับ mate นะคะ เพื่อนอีกสองคนนี้น่าจะมาจากอีกัวดอร์นะทุกคน แล้วก็มาอยู่ด้วยกันนะคะ อ่าป่ะป่ะนี่ก็คือห้องเก็บของของเรา เป็นไง น่าจะต้องพับไว้แหละ แบ่งกับเพื่อนว่าเอาฝั่งไหนอะไรอย่างงี้ แล้วก็มีหน้าต่างด้วย ตอนแรกเปิดไม่เป็น <laughs> ไม่รู้ว่าเปิดยังไงก็แบบดันเท่าไหร่ก็ไม่ออกไปสักทีนะคะ สุดท้ายต้องแบบเลื่อนขึ้นอย่างนี้ทุกคน หนาวมาก ตอนนี้ก็คือ สิบเอ็ด องศา เย็นมาก เป็นเวลาสองทุ่มแล้วเนี่ย พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลย แล้วมาดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของเขาเดี๋ยวขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะทุกคน บาย